สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทั่วทุกภาค ทั้งในประเทศและต่างประเทศ วันนี้จะมานำเสนอความจริงเกี่ยวกับ DNA ไม้ในคดีของลุงพล ไปฟังท่านทนายสมเกียรติ ชี้แจงรายละเอียดเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ
นะครับมีความรู้สึกอยากจะพูดถึง เเรื่องราวของเหตุการณ์ในวันที่ สืบพยานนะครับในคดีของไม้แม่โสระพี ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน นะครับหลายคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนหลายคนอาจจะจินตนาการไปเอง เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจ DNA ของไม้นะครับหรือตรวจที่มาของไม้นั่นแหละครับ นะ คืออย่างนี้ฮะทุกท่านครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เท้าความนิดนึงก่อนนะครับเท้าความนิดนึงก่อนว่า คดีไม้แม่โสระพีหรือไม้ มะค่าแต้นะฮะ เอ่อเดิม นะครับก็มีการสืบพยาน นะครับมีการสืบพยานไปทั้งโจทก์และจำเลย นะครับสืบจนครบหมดแล้วนะครับสืบครบทุกปากแล้วสืบจนเสร็จแล้วนะครับ นะฮะ แต่ปรากฏว่านะครับแต่ปรากฏว่ามันมีประเด็น ที่ศาลนะครับที่ศาลท่านมองว่าเป็นประเด็นสำคัญ เกี่ยวกับคดีนี้นะครับ และศาลเองก็มองว่าถ้าหากได้คำตอบ ในเรื่องของ DNA ไม้นี่แหละจะทำให้ศาลสามารถมี ดุลพินิจนะครับหรือมีคำพิพากษาที่ถูกต้องเป็นธรรมได้ นะครับแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการสืบพยานเสร็จ ทั้งสองฝ่ายทั้งโจทก์และจำเลยนะฮะ นะคดีนี้เนี่ยผมเองก็มีการนำพยานบุคคลที่ มีการยืนยันว่าไม้ดังกล่าวเนี่ยเคยอยู่ในที่ดินของเขา นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยมันเกิดเกิดอะไรมันเกิดการผุ ผุพังแล้วก็โค่นล้มลงแล้วก็กลิ้งลง ไปอยู่ในลำห้วยปุ่งหรือห้วยบุ่งนั่นนะครับ นะครับ นะครับ ตัวศาลเองพอได้เห็นการนำสืบพยานเกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไปของไม้ นะครับจากประเด็นที่ทางอัยการโจทก์ได้มีการยื่นฟ้องลุงพล เอ่อเป็นสามประเด็นก็คือประเด็นหนึ่งก็คือหนึ่ง เอ่อ มีการฟ้องว่าได้มีคนร้ายซึ่งไม่ทราบเป็นบุคคลใดเนี่ยตัดไม้ ของกลางเนี่ยบนเทือกเขาภูพาน เทือกเขาดงภูพาน และก็ มีการชักลากจูงลงมาโดยอุปกรณ์ใดไม่ทราบจากบุคคลที่ไม่ทราบว่าเป็นใคร คนร้ายที่ไม่ทราบว่าเป็นใครนั่นแหละ สุดท้ายก็จะมาสรุปประเด็นที่สามก็คือจำเลยเนี่ย ก็คือลุงพลเองเนี่ยเป็นคนนำมาครอบครองไว้โดยไม่รับอนุญาต นะครับมันก็เลยเกิดประเด็นที่ว่าไม้ดังกล่าวเนี่ยเมื่อโจทก์กล่าวอ้างว่ามันเป็นไม้ที่ มีคนร้ายซึ่งไม่ทราบว่าเป็นบุคคลใดตัดมาบนยอดเขาหรือเป็นเทือกเขา แต่ปรากฏว่าการนำสืบของผมเนี่ยของฝ่ายจำเลยเองมีการนำสืบโดยมีประจักษ์พยานหรือเป็นพยานบุคคล ที่ยืนยันว่าไม้ดังกล่าวเนี่ยเมื่อ สองสาม ปีก่อนเคยอยู่ในที่ดินของเขา และก็มีโคลนตออยู่ในที่ดินของเขา นะฮะ นะครับศาลเองก็เลยมีความสงสัยศาลเองก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เอ๊ะเมื่อโจทก์เขาอ้างว่าจำเลยเนี่ยไปตัดเอ่อเมื่อโจทก์เขาอ้างว่ามีคนร้ายใครก็ไม่รู้ นะครับไปตัดไม้ของกลางคือไม้แม่โสระพีเนี่ยจากบนภูเขาและมีการชักลากจูงลงมาเนี่ย แต่ปรากฏว่าในการนำสืบของฝ่ายจำเลยเองเนี่ยมีการนำสืบในข้อเท็จจริงในประเด็นที่ว่าไม้ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในที่ดินของราษฎรคนหนึ่ง นะครับมันจึงเกิดประเด็นสำคัญถ้าจำเลยสามารถพิสูจน์ได้ว่า ไม้ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในที่ดินของราษฎรคนหนึ่งไม่ได้เคยอยู่ในป่า นะครับและมีที่มาที่ไปของไม้ท่อนนี้ นะครับศาลก็จะใช้ดุลพินิจในการพิพากษาหรือตัดสินได้ง่ายขึ้น ละเอียดขึ้นชัดเจนขึ้น ก็เลยมีการหารือกันระหว่างโจทก์และจำเลยซึ่งตัวผมเองเนี่ย นะครับก็ไม่กล้าตัดสินใจนะครับก็ก็เลยให้ศาลน่ะ ได้มีการถามไปยังตัวจำเลยเอง ก็คือถามลุงพลเองว่าจะเอาอย่างไร นะครับลุงพลเองก็ได้มีการเรียกป้าแตนนะครับขึ้นมาปรึกษาหารือกันในเบื้องต้นก็มีการสรุปว่า เออถ้าเกิดมันมีหน่วยงานหรือมีสถาบันหรือมีส่วนราชการใดที่สามารถตรวจสอบไม้ได้เนี่ย ก็น่าสนใจ นะครับก็น่าสนใจแต่อย่างไรก็ตามฝ่ายจำเลยคือลุงพลก็ขอไป เอ่อไปตรวจสอบดูก่อนว่ามีไหม หรือมีความคิดเห็นว่าจะตรวจดีไหมศาลก็เลย เอ่ออนุญาตให้มีการเลื่อน การ ให้ให้การตรงจุดนี้ในส่วนนี้ไปยี่สิบวัน นะครับ โดยวันที่ยี่สิบกว่าๆเนี่ยก็จะมีการไปแถลงต่อศาลว่าหนึ่ง สามารถจัดหาสถาบันหรือหน่วยงานมาตรวจสอบได้หรือไม่สอง เอ่อจะเอา เอาไปตรวจไหมนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวลุงพลกับป้าแตนคงไปคิดเอาเอง คงจะไปปรึกษาหารือกับทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ของเขา ส่วนตัวผมเองไม่กล้าที่จะตัดสินใจ นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าไม้ท่อนนั้นเนี่ยมันมาจากที่ไหน ในแนวทางการนำสืบของผมก็คือสืบว่า ลุงพลเองเนี่ยไม่ได้มีการตัดไม้ชักลากไม้มาและก็ไม่ได้ครอบครองไม้ นะครับพูดง่ายๆคือขาดเจตนาไม่ได้มีเจตนาที่จะไปครอบครองไม้หรือไม่มี ไม่ไม่ได้เป็นคนไปกระทำความผิดตามประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง นะครับซึ่งก็สืบพยานไปเสร็จสิ้นแล้ว นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นประเด็นที่มันแตกแขนงออกมาจากการที่ศาลเองได้ตั้งข้อสังเกต ศาลได้มีการสอบถามทั้งสองฝ่ายว่าจะเอาหรือไม่ นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ก็คงปล่อยเป็นอำนาจหน้าที่อ่าไม่ใช่เป็นหน้าที่ปล่อยเป็นดุลพินิจของลุงพล นะครับผมเองพูดตรงๆนะผมก็ไม่ได้กล้าตัดสินใจและการตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ใช่ความคิดของผม นะครับการตรวจ ดี เอ็น เอ ไม้หรือ สภาพตอไม้ไม่ใช่เป็นความคิดของผมเป็น เป็นแนวความคิดที่ศาลเองท่านได้โปรดตั้งสังเกตขึ้นมาแล้วก็ให้ทั้งสองฝ่ายพิจารณาว่าจะเอาหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าไปเข้าใจผิดนะครับ การสืบพยานคดีเสร็จสิ้นแล้วถ้าหากไม่เอาก็นัดวัน นัดวันฟังคำพิพากษาได้เลย นะครับนะครับการที่ศาลได้เปิดโอกาสให้จำเลยมีเวลา ยี่สิบ วันในการไปตรวจสอบหาหน่วยงานหรือสถาบันที่จะมาตรวจเนี่ย ก็เป็นความกรุณาของศาลนะครับแล้วก็จำเลยเองก็ต้องไปตัดสินใจเอาว่าจะตรวจหรือไม่ตรวจ ทนายสมเกียรติคงไม่ได้มีแนวความคิดเห็นอะไรที่จะไปชี้ ให้กับจำเลย ในการที่ว่าจะส่งตรวจไม่ตรวจเพราะหนึ่ง คำพิพากษาที่เกิดขึ้นมันจะมีผลต่อลุงพลโดยตรงไม่ใช่เกิดขึ้นกับทนายสอง ตัวผมเองไม่เห็นกับตาไม่ได้ยินกับหูว่าไม้ท่อนนี้ เป็นตอเดียวกันกับทาง บุคคลที่อ้างว่ามันเคยอยู่ในที่ดินของเขาหรือไม่ แต่เขายืนยันนะครับตัวพยานคนนั้นเขายืนยัน เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือเมื่อผมเห็นกับตาผมก็ไม่กล้าตัดสินใจ แต่ในเบื้องต้นข้อเท็จจริงมันพาไปอย่างนั้นแล้วก็ ทางฝ่ายจำเลยเองก็มีความเชื่ออย่างนั้นว่าน่าจะเป็นตอเดียวกัน นะครับเมื่อเป็นตอเดียวกันเนี่ย มันน่าจะสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงของที่มาที่ไปของไม้ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเพราะว่าหน่วยงานที่จะ มาตรวจสอบเนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานของฝ่ายกรมป่าไม้เองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าลุงพลเองจะสบายใจไหม หรือถ้าเป็นหน่วยงานภายนอกเนี่ยเขาจะรับตรวจไหมมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลำบากมาก นะครับก็ขอให้ทุกท่านไปรอฟัง การตัดสินใจของลุงพลเองนะครับตัวผมเองทำหน้าที่ของการเป็นทนายจำเลยในการสืบพยานทั้งหมด ห้าหก ปากเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สืบเต็มที่แล้ว นะครับแล้วก็ ไม่มีประเด็นอื่นจะต้องสืบอีกแล้วในคดีไม้แม่โสระพี หรือไม้มะค่าแต้ นะครับเพราะฉะนั้น ที่เหลือทุกอย่างก็ขอให้ทุกท่านไปรอฟังแนวความคิดของลุงพล นะครับที่จะแถลงต่อศาลในวันที่ยี่สิบกว่าๆนะครับซึ่งตัวผมเองก็ คงจะไม่ชี้ขาดให้ นะครับพูดตรงๆคือไม่กล้าชี้ขาดให้เพราะว่ามันเป็นผลกระทบโดยตรงต่อลุงพลลุงพลต้องตัดสินใจเอง นะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันไม่แน่ใจว่าจะมีหน่วยงานไหนรับตรวจไหมนะ ถ้าเป็นหน่วยงานของฝ่ายของกรมป่าไม้เองเนี่ย ลุงพลจะสบายใจให้เขาตรวจไหมล่ะตรงนั้นก็ต้องไปคิดเอาเอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงที่มีการออกข่าวไปในลักษณะว่า หนึ่งทนายสมเกียรติเป็นคนเสนอขอตรวจ ดี เอ็น เอ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องจริงครับ สอง นะครับ เอ่อการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ย เกิดขึ้นจากแนวความคิดของศาลในการเสนอว่าเอ๊ะเมื่อเรานำสืบไป ว่ามีที่มาที่ไปของไม้ ฝ่ายจำเลยอยากจะตรวจไหม นะครับเพราะภาระมันจะกลับมาหาที่ฝ่ายจำเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของการติดตามหาสถาบันต่างๆในการมา ตรวจพิสูจน์ทราบ นะฮะเพราะนั้นขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมและก็เป็นไปตามแนวความคิด และการตัดสินใจของทางลุงพลผมเคารพการตัดสินใจของทางลุงพล นะครับสำหรับผมเองเนี่ย พูดตรงๆนะครับก็มีหน้าที่ในการนำสืบให้เต็มที่ อะไรที่เป็นพิรุธ อะไรที่เป็นหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของทางจำเลยได้ผมก็มีหน้าที่ในการนำเข้าสู่กระบวนการเท่านั้นเอง นะครับขอให้ทุกท่าน อย่า เขาเรียกอะไรอย่าหลงเชื่อนะครับอย่า อย่าไปตีความนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับนะครับจากปากทนายจำเลยที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆซึ่งในวันนั้นเนี่ย ตัวบุคคลที่รับทราบเหตุการณ์เรื่องนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่นั่งอยู่ในห้องและได้ยิน นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือพยานอื่นๆที่นั่งอยู่ สองสาม คน สามารถยืนยันข้อเท็จจริงที่ผมพูดนี้ได้ นะครับย้ำนะครับทนายสมเกียรติไม่ได้เคยยื่นคำร้องขอตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับเพียงแต่ศาล ได้บอกว่าให้ทนายสมเกียรติทำคำร้องขอขอเลื่อนเวลาไปลองไปหา ไปหาหน่วยงานที่สามารถตรวจสอบได้ดูซิว่ามีไหมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ศาลก็เลยเมตตาเลื่อน นะครับออกไปให้ยี่สิบวัน นะครับเพื่อนัดพร้อมอีกทีหนึ่ง นะผมก็เขียนไปตามคำ แนะนำของศาลแล้วก็ยื่นไปในลักษณะเป็นการขอขยายเวลาไปชั่วคราวเท่านั้นเอง สุดท้ายวันที่ยี่สิบกว่านี้ก็จะรู้ว่าจะตรวจหรือไม่ตรวจ ถ้าไม่ตรวจก็รอฟังคำพิพากษา ถ้าตรวจนะครับจะใช้เวลากี่เดือนกี่วันก็ว่าไป นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมชี้แจงข้อเท็จจริงในวันที่ เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้ฟังทุกท่านจะได้เข้าใจ นะครับไม่ต้องไปตีความฟังตรงนี้แล้วเข้าใจชัดเจนทั้งหมดเลย นะครับนี่ก็ยังนั่งทำงานในคดีลานพญานาคอยู่เลยนะฮะ ก็นอนดึกหน่อยแต่ก็เดี๋ยวไม่นานคงจะอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วพักผ่อน นะครับเดี๋ยวสุขภาพจะแย่ แล้วก็ อย่างที่พูดมาทุกครั้งทุกครั้งในการออกไลฟ์คลิปหลังๆนี้ก็คือหนึ่ง ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปอะไรก็ตามเป็นการทำให้หลายๆคนไม่สบายใจหรือ คนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีผมก็ต้องกราบขอโทษด้วย นะครับแต่หวังว่าท่านจะรับฟังตรงนี้ไว้เป็นข้อมูล หวังว่าท่านจะรับฟังข้อมูลตรงนี้ไว้เป็นข้อเท็จจริงเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์และผมนี่แหละครับเป็นคน ที่คุยกับศาลคุยกับท่านอัยการในในในนั้นเลย เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากสืบพยานเสร็จแล้วนะครับ นะครับไม่มีการก้าวร่วงอะไรเกี่ยวกับเรื่องการสืบพยานแล้วนะครับจบแล้วเพียงแต่ศาลท่าน มีข้อแนะนำแล้วก็หารือกันขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นขอให้ทุกท่าน ไปรอฟังการตัดสินใจของทางลุงพลกับป้ากันละกัน ทนายสมเกียรติคงไม่มีแนวความคิดอะไร นะครับแต่ทนายสมเกียรติได้ความเห็นกับลุงพลป้าแตนไปหมดแล้ว ถึงผลดีและผลเสีย นะครับที่เหลือก็อยู่ที่ตัวลูกความผมแล้วว่าเขาจะตัดสินอย่างไร นะครับบอกว่าคลิปนี้คงจะ อธิบายความเข้าใจให้แก่ทุกท่านได้ฟังอย่างชัดเจนขึ้นไม่ต้องไปฟังกับคนอื่นฟังจากผมนะฮะทนายเจ้าของเรื่องก็เลยเจ้าของเรื่องเลยก็จบ นะครับนะฮะย้ำนะฮะการตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นข้อคิดข้อเสนอของศาลที่ศาลอาจจะมองว่า ถ้าตรวจได้มันจะได้พิสูจน์ได้ไงว่าไม้ท่อนนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากป่าสาไม่ได้มาจากบนภูเขา นะครับแล้วก็ไม่มีการชักลากจูงอะไรมา มันเป็นไม้ที่อยู่ในที่ดินของราษฎรคนหนึ่ง ซึ่งมันมีการนำสืบพยานในเรื่องดังกล่าวไว้ นะฮะ ก็ ที่เหลือก็สุดแล้วแต่ดุลยพินิจของศาลและ ผมเคารพ ในคำพิพากษาของศาลและผมเชื่อว่าทุกท่านก็เคารพในคำพิพากษาของศาล นะครับก็ขอให้ทุกท่านให้กำลังใจลุงพลต่อไป นะครับผมเองก็ทำหน้าที่ผม ให้ดีที่สุดต่อไปนะครับ <coughs> นะฮะ
ทนายสมเกียรติท่านก็ได้อธิบายเรื่องที่มาของการตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ประชาชนและ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับทราบอย่างละเอียดและชัดเจนดีแล้วนะคะ ช่องนิดวีแฟมิลี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านทนายสมเกียรติและลุงพลป้าแตนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ